สำหรับคนที่กำลังมองหาเห็ดนะผมหรือว่า creature ตัวที่เพื่อนๆกำลังตามหาเนี่ยก็สามารถเข้าไปซื้อได้ที่เพจของผมนะครับหรือเข้าไปที่ Pxlz นะผม Dragon Shop X นะเพื่อนๆนี่นะผมแล้วจะมี creature หรือว่าเห็ดนะให้เพื่อนๆเลือกซื้อมากมายเลยนะครับ เอาละฮะก็สวัสดีเพื่อนๆชาว Roblox กันด้วยนะฮะในวันนี้เราก็กลับมาอยู่กันในเกม Dragon Adventure กันอีกครั้งนะฮะซึ่งในวันนี้เนี่ยนะเราก็จะมาพูดถึงนะเจ้ามังกรตัวใหม่นั้นเพื่อนที่อัปเดตเข้ามาภายในเกมนั่นเองนะแล้วก็เป็นมังกรที่ค่อนข้างจะเก่งเลยนะเหมาะสำหรับสายฟาร์มหรือว่าผู้เล่นใหม่มากๆเลยนะฮะแต่ว่าก่อนรับชมเนี่ยก็รบกวนเพื่อนๆนะฮะกด Like กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองนะฮะแล้วก็ฝากช่องทางการติดตามทาง TikTok ด้วยนะเพื่อนสามารถเข้าไปรับชมคลิปของผมนะใน TikTok ได้นะเพื่อนตอนนี้ก็เริ่มลงคลิปแล้วนะฮะส่วนเพื่อนๆคนไหนเนี่ยนะที่ต้องการมังกรอีเวนต์หรือว่ามังกรซีซั่นต่างๆนะรวมถึงยาต่างๆในเกมเนี่ยนะฮะก็สามารถเข้าไปเลือกซื้อนะในเพจ Pxlz Dragon Shop X ได้นะเพื่อนก็จะมีมังกรนะสายพันธุ์ต่างๆรวมถึงน้ำยาแล้วก็เงินในเกมเนี่ยนะฮะพร้อมส่งให้เพื่อนๆเลยนะยังไงก็สามารถเข้าไปเลือกซื้อกันได้นะฮะโอเคแล้วถ้าพร้อมแล้วเนี่ยนะฮะเราไปรับชมเจ้ามังกรตัวใหม่ตัวนี้ก็ได้เลยฮะสำหรับเจ้ามังกรตัวใหม่ตัวนี้นะเพื่อนก็จะมีชื่อว่าเจ้า Paladianos นั่นเองนะสำหรับเจ้า Paladianos เนี่ยนะฮะก็เป็นมังกรตัวใหม่นะที่อัปเดตเข้ามาในเกมนะได้สักพักหนึ่งแล้วแหละนะฮะจริงๆแล้วมันก็อัปเดตเข้ามาตั้งแต่วันศุกร์แล้วนะเพื่อนแต่ว่าผมติดทำคลิป creature ก็เลยเพิ่งมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะฮะซึ่งเจ้า Paladianos เนี่ยนะฮะสามารถรับได้นะโดยเราเนี่ยต้องซื้อ bundle Warrior Pack นั่นเองนะฮะ ซึ่งวิธีการซื้อ bundle Warrior Pack เนี่ยนะฮะเราสามารถกดไปที่เมนูนะเพื่อนแล้วก็กดตรง Premium Shop ตรงนี้นะฮะแล้วก็จะมีเจ้า bundle เนี่ยนะฮะเป็น bundle Warrior Pack นะเพื่อนขายอยู่นั่นเองราคาของมันเนี่ยจะอยู่ที่ 2,500 Robux นั่นเองนะซึ่งของรางวัลต่างๆเนี่ยนะฮะก็จะมี Warrior Potion นั่นเองนะก็จะเป็นน้ำยาสำหรับการเปลี่ยนธาตุมังกรของเราเนี่ยนะฮะให้เป็นธาตุ Warrior ซึ่งเจ้าธาตุ Warrior เนี่ยนะเป็นธาตุใหม่นั่นเองนะแล้วก็อีกอันหนึ่งเนี่ยนะฮะก็เป็น Warrior Theme Potion นั่นเองนะอันนี้ก็จะเป็นน้ำยาสำหรับการเปลี่ยนสีและเปลี่ยนพื้นผิวของมังกรเรานะฮะให้เป็นสีธีม Warrior นะแล้วก็พื้นผิวธีม Warrior ด้วยนั่นเองนะฮะอันถัดไปเนี่ยนะฮะก็เป็น Warrior Burst Body Flare นั่นเองนะอันนี้ก็จะเป็นเอฟเฟกต์ตัวมังกรของเรานั่นเองนะหากเราใส่เอฟเฟกต์ตัวนี้ให้มังกรของเราเนี่ยนะฮะมังกรของเราก็จะมีเอฟเฟกต์ Warrior ขึ้นมานั่นเองนะฮะแล้วก็ถัดไปเนี่ยก็จะเป็นเจ้า Paladianos นั่นเองนะที่เราจะได้จากการซื้อ bundle pack นี้นั่นเองนะฮะถัดไปก็จะเป็น Warrior Set นั่นเองนะอันนี้ก็จะเป็นชุดสำหรับการตกแต่งมังกรนั่นเองนะแล้วก็จะมี Warrior Backpack นั่นเองอันนี้ก็จะเป็น skin กระเป๋านั่นเองนะก็จะเป็นขวานคู่แบบนี้เลยนะค่อนข้างเท่เลยนะและสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็น Warrior Title นั่นเองนะอันนี้ก็จะเป็นฉายา Warrior นั่นเองนะที่จะแสดงอยู่บนหัวของเราแบบตอนนี้นะเพื่อนซึ่งตอนนี้ผมไม่ได้ใส่อยู่นะวิธีการใส่เนี่ยก็กดไปที่ Title ตรงนี้นะฮะแล้วก็สามารถกด EQ ได้นะฮะมันก็จะมีเป็น Title ขึ้นมาบนหัวเรานั่นเองซึ่งถ้าเรามี Title Warrior เนี่ยมันก็จะเป็นตัวหนังสือ Warrior ตรงนี้เท่ๆเลยนะฮะอันนี้ก็จะเป็นวิธีการได้รับเจ้า Paladianos นั่นเองนะฮะซึ่งเจ้า Paladianos เนี่ยนะครับเป็นมังกรที่ค่อนข้างจะเก่งเลยนะแล้วก็เหมาะสำหรับการใช้ฟาร์มมากๆเลย นะฮะเดี๋ยวเราไปดูที่ status ของเจ้า Paladianos กันดีกว่านะว่า status ของมันเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะฮะ status ของเจ้า Paladianos เนี่ยนะฮะก็จะมีเกราะป้องกันเนี่ยอยู่ที่ 12 นั่นเองนะ damage เนี่ยอยู่ที่ 80 นะก็ถือว่าเยอะมากๆเลยนะเพื่อน speed ในการเดินเนี่ยอยู่ที่ 14 นะฮะแล้วก็ 9 ในการบินนั่นเองนะฮะแล้วก็มีเลือดเนี่ยอยู่ที่ 900 นั่นเองนะเพื่อนแล้วก็เจ้า Paladianos เนี่ยนะฮะเป็นมังกรที่ไม่สามารถที่จะผสมพันธุ์หรือว่าสืบพันธุ์ต่อได้นั่นเองนะฮะซึ่ง status ของเจ้า Paladianos เนี่ยนะฮะก็เหมือนมังกรที่มีพลังโจมตีค่อนข้างสูงนั่นเองนะเหมือนเอามาเธอร์กับลาดิดอนเนี่ยมารวมกันเลยนะกลายเป็น Paladianos นะเพื่อนซึ่ง status ของมันเนี่ยนะ status แบบนี้เนี่ยถือว่าเก่งมากๆเลยนะเพราะว่ามีเกราะป้องกันนะที่ค่อนข้างจะอึดนะเพื่อนแล้วก็มีพลังโจมตีที่ค่อนข้างจะสูงเลยนะก็เหมาะสำหรับการใช้ฟาร์มอย่างมากเลยนะซึ่งราคาตลาดของเจ้า Paladianos เนี่ยในตอนนี้นะเพื่อนก็ราคาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 1.5 ถึง 2M เลยนะฮะก็ถือว่าเป็นราคาที่ค่อนข้างสูงนะฮะผู้เล่นใหม่เนี่ยถ้าหากจะฟาร์มมาซื้อเป็นในเกมเนี่ยนะก็ค่อนข้างที่จะยากนะวิธีที่จะครอบครองเจ้า Paladianos เนี่ยนะฮะถ้าเป็นผู้เล่นใหม่เนี่ยก็คงจะมีวิธีเดียวที่จะได้รับมันเนี่ยก็คือการเติม Robux เพื่อซื้อ bundle pack นั่นเองนะเพื่อนแต่ว่านะ bundle pack เนี่ยนะก็มีราคาที่ค่อนข้างจะสูงนะฮะหากเพื่อนๆคนไหนเนี่ยนะสนใจเจ้า Paladianos เนี่ยนะก็สามารถเข้าไปซื้อนะในเพจ Pxlz Dragon Shop X ได้นะเพื่อนทางเราเนี่ยก็มีเจ้า Paladianos เนี่ยนะพร้อมส่งให้เพื่อนๆเลยนะราคาเนี่ยค่อนข้างที่จะถูกกว่า bundle pack ในเกมนะเพื่อนก็สามารถเข้าไปเลือกซื้อกันได้นะตอนนี้ก็มีหลายตัวอยู่เลยนะยังไงก็สามารถเข้าไปซื้อกันได้นะเพื่อนก็ค่อนข้างจะแนะนำนะสำหรับเพื่อนๆผู้เล่นใหม่นะเพื่อนที่เพิ่งจะเข้ามาในเกมนะก็สามารถใช้เจ้า Paladianos เนี่ยในการฟาร์มได้นะเพื่อนก็ถือว่าเป็นตัวที่ฟาร์มค่อนข้างดีเลยนะอาจจะดีที่สุดในเกมในตอนนี้เลยก็ว่าได้นะฮะยังไงก็ลองไปเล่นกันดูนะเพื่อนก็จะประมาณนี้นะสำหรับเจ้า Paladianos เพื่อนๆเนี่ยมีความคิดเห็นยังไงกับเจ้า Paladianos เนี่ยนะก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะเพื่อนสำหรับผมก็คิดว่ามันเป็นตัวที่เก่งที่สุดในเกมในตอนนี้แล้วก็ว่าได้นะฮะยังไงก็ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะสำหรับวันนี้เนี่ยผมต้องขอตัวลาไปก่อนเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะเพื่อนสำหรับวันนี้เนี่ยขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ